สวัสดีทุกคนค่ะ จะเห็นฟูจิแล้ว อีกนิดนึงทุกคน อีกนิดนึง จะเห็นน้องฟูจิซังแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ ยาย่านะคะ Siamity Travel ค่ะ มาค่ะ มาค่ะ จะเห็นวิวฟูจิแล้วนะ เริ่มเปิดแล้ว ฟ้าเริ่มเปิดแล้วค่ะ ได้ยินเสียงย่าชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวขอเสียบไมค์ก่อนแป๊บนึง สวัสดีทุกคนค่ะ จะเห็นวิวฟูจิแล้วทุกคน ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว โอเค ได้ยินเสียงย่าชัดไหมคะ ได้ยินเสียงย่าชัดไหมคะ จะเห็นวิวฟูจิแล้วค่ะ เห็นไหม เห็นไหม ชัดเจนนะคะ สวัสดีคุณปิงค่ะ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วค่ะทุกคน จะเห็นฟูจิซังแล้ว <laughs> จะเห็นวิวฟูจิซังแล้ว โอเค เดี๋ยวหามุมที่จะไม่บังก่อนนะ ตรงนี้แหละเนาะ ชัดไหม นะคะ สวยมาก แล้วตรงนี้ก็คือมีดอกไม้หลากหลายมากนะคะทุกคน ทุกคนชมวิวฟูจิซังไปก่อนนะ ใครจะถามอะไรถามได้นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยาย่านะ Siamity Travel นะคะ เดี๋ยวย่าขอถ่ายรูปก่อน ใกล้เห็นน้องฟูจิแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยาย่านะคะ Siamity Travel นะคะ ทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ย่าพามาชมภูเขาไฟฟูจินะคะ ก็ตอนนี้ก็ เริ่มเห็นน้องบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ 16 องศาค่ะ ตอนนี้ 16 องศาค่ะ อยู่ทะเลสาบนะคะ ก็เย็นๆ เดี๋ยวนะย่าหาวิวถ่ายรูปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เดี๋ยว
噔噔噔噔噔。
อาย อุ๊ Oh sorry ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันนี้พาเที่ยวดูวิวฟูจิกันนะคะทุกคน Oops น้องฟูจิ น้องฟูจิซัง วันนี้ฟูจิซังอายนิดนึงนะทุกคน ใกล้แล้ว ใกล้เห็นน้องละ ช่วยให้ลมพัดแรงๆ จะได้เห็นน้องชัดๆ
Cloudy.
ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ บายบายบาย คนเยอะอะ เดี๋ยวนะ
Can I take a photo with you? Look at me. Thank you.
สวยไหม สวยไหม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณนะคะ วิวฟูจิซังนะคะทุกคน
Diyan lang muna. Smile.
ภูเขาไฟฟูจินะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนชมวิวกันไปก่อน มีคำถามอะไรถามได้นะคะทุกคน ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะ สวยสวยสวย อุณหภูมิ 16 องศาค่ะ คนเยอะมาก เดี๋ยวย่าพาเดินออก แล้วก็ไป ริมทะเลสาบกัน นี่เริ่มเห็น
E tu verrai quindi in hotel da noi.
โอ้โอ้ ตอนนี้เริ่มเห็นฟูจิบ้างแล้ว
Ok, ma dormirai con noi nel nostro hotel? Ah, ok.
在边上。
มาค่ะ ไม่อยากติดคน <laughs> ไม่อยากติดคนอื่น ตอนนี้ 16 องศาค่ะ มีแดด อากาศกำลังสบายค่ะ สอบถามได้นะคะทุกคน โปรแกรมทัวร์ตัวนี้ก็จะอยู่ในโปรแกรม โตเกียวฟูจิ อิบารากิ นะคะ จะมีทั้งแบบ free day ไม่ free day แล้วก็มีดิสนีย์แลนด์ไม่ดิสนีย์แลนด์นะคะ สนใจโปรแกรมตัวเต็มนะคะ สามารถทักบ้านเขียวนะคะ สามารถทักบ้านเขียวนะ นี่นะคะ ทักบ้านเขียวนี่นะคะ ได้เลยนะทุกคน ว้า เดี๋ยวย่าพาเดินเข้าไปลึกๆอีกหน่อย คนเยอะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เห็นเป็นวิว ดอกไม้ ดอกไม้มีหลายดอกมากๆนะคะ เราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้หน่อยนะ เดี๋ยวอาจจะ วันสองวันนี้แหละ นะคะ ย่าจะพาไปชม สวนดอกพิงค์มอสนะคะ จะเป็น พิงค์มอส ทั้งสวนเลย นะ ไม่ต้องไปโปรแกรมโอซาก้าก็ได้นะคะ มันจะมีของโตเกียวอยู่ด้วยเหมือนกัน นะคะ โอ๊ย ตายแล้ว <laughs> ลมแรง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พามาชม ว้าย ลมแรง
你们后面一点，你们后面哦，我看谁会比3哦，啊，谁会比2？等一下哦，1、2耶。
มันโยกเพราะลมนะคะทุกคน เดี๋ยวย่าถ่ายรูปก่อนนะ
我数2哦，我看谁。
อุ้ยปล่อยไม่ได้เลยอ่ะ
好，最后一张，看我。小跳，小跳，黄彦勋，耶！那谁最帅？谁帅嘞？蔡晨星超可爱。好，很棒。很可爱耶，你看，
สวยไหมคะทุกคน ดอกไม้ก็สวยเนาะ ฟูจิซังก็สวยเนาะ
你们在这边拍，这边下面会拍到
แห่
小心远一点，
แห่
没有，我怕他
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เราหนีเขาดีกว่า <laughs> เราหนีเข้าไปอีกหน่อย เข้าไปอีกหน่อย อีเตียนโจอีเตียนโจอีเตียน
你想多了。
พามาชมวิวภูเขาไฟฟูจิค่ะทุกคน วันนี้ฟูจิขี้อายนิดนึง เห็นนิดเดียว เห็นนิดเดียว ลมแรงมากค่ะ อุณหภูมิ 16 ค่ะ แต่ว่าคือแบบ ลมแรง ก็เลยค่อนข้างเย็น ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบคาวากุชิโกะนะคะ ทะเลสาบคาวากุชิโกะ หวัดดีมามีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวจากตรงนี้นะคะ ย่าจะพาไป เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เห็นน้องฟูจิเหมือนกัน นะ เดี๋ยวพาไปตรง ฮิกาวะ Clock Shop นะคะ ย่านนะ ย่านร้านนาฬิกาของฮิกาวะนะคะ ซึ่งตรงนั้นนะคะจะเป็นจุดถ่ายรูปน้องภูเขาไฟฟูจิอีกหนึ่งมุมที่ค่อนข้างสวยเลยนะคะทุกคน สวัสดีพี่เอค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหน่อยนะคะ เดี๋ยวย่าพาเที่ยว นะ แล้วก็เย็นนี้นะ ถ้าย่าไหวนะคะ ถ้าย่าไหว ย่าจะพาทุกคนนะไป ช้อปปิ้งชินจูกุ ต้องบอกว่าถ้าไหวนะ <laughs> เพราะวันนี้ก็ตื่นตั้งแต่ ตี 5ของที่นี่นะคะ ก็ตี 3ของที่ไทยเนาะ เพราะว่าเวลาที่ญี่ปุ่นก็คือเร็วกว่าที่ไทย 2 ชั่วโมงนะคะ สวยไหมเอ่ย มีคำถามอะไรถามได้นะทุกคน <laughs> ขอเซลฟี่สักเล็กน้อย สวัสดีทุกคนค่ะ เป็นไงคะ พามาชมฟูจิแล้วมามี สวยไหม สวยไหม ก็เมื่อกี้ไปถ่ายตรงจุดถ่ายรูปตรงลอสันมานะคะ ทุกคนก็ ไม่ค่อยเห็นน้องฟูจิ ย่าก็เลยใช้ AI แต่งรูป ย่าก็เลยใช้ AI แต่งรูป นะ เดี๋ยวโพสต์ลงให้ดู <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะ ยาย่านะคะ Siamity Travel ค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ย่าพา เที่ยวนะคะ แล้วก็ย่ายังอยู่ญี่ปุ่นอีก 6 วันนะคะ ไวมากเลยอ่ะ แป๊บๆเหลือแค่ 6 วันเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีพาไปโตเกียวนะคะ แล้วก็ เสาร์อาทิตย์จะมีงานไทยเฟสนะคะ ไทย festival ที่โตเกียวนะคะ ก็เป็นงานที่เอาของดีของไทยนะคะ มาจัดโชว์ที่โตเกียวนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้นะ แล้วก็มี วงดนตรีจากที่ไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวย่าพาไปเดินงานไทยเฟสด้วยนะคะ แต่ก็เสาร์อาทิตย์นี้จะมีพาไปไหว้พระนะคะ ไปศาลเจ้าต่างๆที่ ในโตเกียวกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้นะ เดี๋ยวย่าพาเที่ยวค่ะทุกคน ใครสนใจโปรแกรมตัวไหนนะคะของเรานะ ญี่ปุ่นเรามีฮอกไกโด ซัปโปโรนะคะ โตเกียว ฟุกุโอกะ โอซาก้านะคะ คามิโคจิ Japan Alps นะคะสำหรับท่านไหนนะ ที่ยังอยากเจอหิมะอยู่นะคะ ยังอยากเจอหิมะอยู่นะ สามารถเลือกเป็นโปรแกรม Japan Alps ได้นะคะทุกคน Japan Alps ตอนนี้ยังมีหิมะอยู่นะคะ แต่อันนี้จะเป็นตอนนี้ที่เราอยู่ตอนนี้จะเป็นโปรแกรมโตเกียวนะ ว้าสวย สวยค่ะ สวย สวยกว่าที่คิด เลย <laughs> ถึงแม้ว่าตอนนี้ น้องฟูจิจะยังอายๆอยู่ ยังเห็นน้องฟูจิไม่เยอะ เข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ ด้านในนู้นก็มีสวนแบบ ดอกไม้อยู่นะคะทุกคน ใครมีคำถามอะไรถามได้นะ ตอนนี้ 16 องศาค่ะ ตอนนี้ 16 องศาค่ะ นั่นไง หืม
这个这货已经没了，我看得出啊，我看不出。
สวัสดีค่ะ ยาย่านะคะ Siamity Travel ค่ะ
相机看不见了。
เข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ย่าหน่อยนะคะทุกคน โอเค วันนี้ภูเขาไฟฟูจิอาย อายนิดนึง ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยไหมสวยไหม
没有花了。那没花了呀。哎，小宝那个到那快点。
ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวย่าพาไปเที่ยวนะ ย่ายังอยู่ญี่ปุ่นอีก 6 วันนะคะ สำหรับนะคะ ถ้าใครสนใจนะ โปรแกรมตัวที่มีอันนี้นะคะ จะเป็นตัวโปรแกรมโตเกียวฟูจินะคะ บารากิ อิบารากินะคะ โอเค สวยสวย
Situ, kamu situ ya, ambil dari situ. Dari jaket mama. Dari jaket itu loh.
ใครมีคำถามอะไรถามได้นะคะ ได้ยินเสียงย่าชัดไหมอะทุกคน
我刚刚跟那个孙文新联系上了。我跟孙主任联系上了。对，这样子蹲，没错。啊，对对对，对对对对，
โอเค
这里有栏杆。
ค่ะ โอเคอ๋อ yes yeah โอเค wait, wait a moment <laughs> ทุกคน โอเค โอเค เดี๋ยวเราช่วยเขาถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน Is this okay? Okay, look at me. One, two, three, smile. Oh, one more. Four behind. Okay, one, two, three. One, two, three, smile. Okay, check first. Do you like it? ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไปค่ะ ทุกคนเดี๋ยวย่าจะ พาทุกคนเดินดูรอบๆอีกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวย่าจะลงไลน์แล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำอะไรก่อนที่จะ ขึ้นรถนะคะ เพราะเดี๋ยวจะต้องมีไปกันต่อ นะคะ ฝากกดติดตามไว้ ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะทุกคน ไป สวยอ่ะ สวยสวยสวย <laughs> Sorry พูดคำว่าสวยได้เปลือง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ
眼睛闭落来的，真是。
<laughs> สวัสดีคุณคมสันค่ะ <laughs> ฝากกดแชร์ด้วยนะคะคุณคมสัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ย่าพามา เที่ยวฟูจินะคะ เดี๋ยวขอ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้ฟูจิซังก็ขี้อายนิดนึงนะคะ ทุกคนก็ รอคนเยอะ คนเยอะ มาก <laughs> เดี๋ยวย่ากลับกล้องให้เห็นฝั่งนู้นเนาะ โอเค โอเค
Yeah, we can sit there anytime.
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งสวน อากาศ 16 องศาค่ะ ทุกคนเย็นสบาย กำลังดีค่ะ มีแดด นี่ เดี๋ยวพามาดูดอกไม้ฝั่งนี้หน่อย สวยเนาะ สวยไหม สวยไหม ถ้าใครพิมพ์ข้อความมาย่าไม่เห็นขออภัยนะคะ เดินอยู่ สวยไหมทุกคน วิวฟูจิ นี่ โอเค ว้าว สวยไหมคะ สวยไหมคะ นี่เขาก็กำลังปลูกกันอยู่เลย ก็กว้างอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ จุดที่เป็นไฮไลท์ก็จะประมาณตรงนี้เนาะแล้วก็ฟูจิก็เห็นประมาณนี้นะวันนี้นะคะ เดี๋ยวย่าขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวย่า ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน จะไปเข้าห้องน้ำ <laughs> จะไปเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็จุดหน้านะคะจะเป็น บริเวณอีกหนึ่งจุดที่เห็นฟูจิซังเหมือนกันนะคะยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้หน่อยนะอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงย่าจะขึ้นไลฟ์ใหม่ นะคะเดี๋ยวย่าจะขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะเป็นจุด ถ่ายรูปน้องฟูจิ อีกเช่นกันภูเขาไฟฟูจินะคะเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวขึ้นใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาตามดูกันต่อนะบ๊ายบาย